ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ สถานที่แห่งเดิมนะฮะก็คือสนามยิงปืนนปพ.ปราจีนบุรีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายสนามนะครับ แล้วก็วันนี้ถึงคิวทดสอบเจ้านี่ครับ cz 75 b โอเมก้า นะครับ ซึ่งก็เคยทดสอบไปนานแล้วนะฮะก็ไม่ได้ยิงกระบอกนี้มาหลายเดือนแล้วนะครับ แล้วก็ จะทดสอบอีกอันหนึ่งก็คือ แมกกาซีนนะครับ ผมเคยทำรีวิวลงไปแล้วนะครับ เรื่องการนำแมกกาซีนไปชุบนะฮะแล้วก็เพื่อต้านทานสนิมนะครับ แต่ก็มีเพื่อนๆ FC สอบถามเข้ามานะครับ ว่าเมื่อเราชุบไปแล้วเนี่ย จะทำให้ผนังของแมกกาซีนด้านในนะฮะมันหนาขึ้นหรือเปล่านะฮะจะทำให้ตัวปืนนะฮะ ทำงานขัดข้องหรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะแต่ว่าผมได้เคยตอบไปแล้วนะฮะว่ามันเป็นการชุบแต่ผิวภายนอกนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ชุบผิวข้างในนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ส่วนวันนี้ผมก็จะมาทดสอบในระยะ 10 เมตรนะครับเพื่อนๆครับ 10 เมตร ระยะเดิมนะครับ แล้วก็ด้วยกระสุน FMJ นะครับ ของนอกยี่ห้อหนึ่งนะฮะเพราะว่าของไทยนี่หมดแล้วนะครับ <laughs> หมดตังค์ซื้อแล้วนะครับ ก็ลองดูนะชุดละ 5 นัดนะครับ อันนี้แม็กเดิมนะฮะสีดำเดิมนี่ผมจะไม่ยิงนะครับ ผมจะ ยิงด้วยแมกกาซีนที่นำไปชุบมานะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวคอยดูกันนะฮะเพราะว่า มันจะขัดนะฮะขัดหรือเปล่านะครับ แล้วก็กลุ่มกระสุนจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ 10 เมตรระยะเดิมนะครับเพื่อนๆครับกระสุนจริง FMJ ครับ สายไฟก่อนนะครับ เอาละฮะที ยิงจริงครับบรรจุยิงจริงครับ จุนะครับ พร้อมยิงครับ อีก5นัดนะครับกลุ่มกระสุนดีมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ ผมจะยิงช้านะฮะกับปืน CZ ได้ดีกว่าปืนก๊อกนะครับแต่ปืนก๊อกจะยิงเร็วได้ดีกว่า CZ นะครับเพื่อนๆครับ ก็ อีก5นัดครับ อีก5นัดในระยะเดิมนะครับเป้าเดิมนะครับ กระสุนหมดสไลด์ค้างครับ สไลด์ค้างครับ เคลียร์อาวุธปืนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเป้ากันนะครับเพื่อนๆครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ถือว่ากลุ่มกระสุนดีมากเลยนะฮะภูมิใจนำเสนอเลยนะครับวันนี้ <laughs> 10 นัดนะครับเพื่อนครับ นี่คือผลงานนะฮะ นี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10 นัดนะครับในระยะ10 เมตรนะครับ10 เมตรนะครับ กลุ่มกระสุนดีมากเลยนะครับสำหรับ CZ กระบอกนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็ จัดว่าเป็นปืนที่ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับปืน CZ นะครับ แล้วก็ การชุบ ผิวที่แมกกาซีนปืนก็ไม่ทำให้ปืนนั้นขัดข้องไปได้นะครับเพื่อนๆครับก็สบายใจหายห่วงนะครับเพื่อนๆครับ ใครจะนำมาชุบบ้างก็ แล้วแต่ตามสะดวกนะฮะ <laughs> ส่วนคลิปนี้นะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะฮะขอบคุณท่านนายสนามด้วยนะครับก็ ที่เอื้อเฟื้อจริงๆนะฮะก็ต้องขอบคุณหลายๆครั้งเลยนะครับ <laughs> ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรนะฮะทดสอบอะไรนะครับเกี่ยวกับเจ้าปืนกระบอก CZ กระบอกนี้นะครับก็ ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับเพื่อนๆครับผมก็จะลองนำมาพิจารณาทำดูนะฮะ ว่าจะทำยังไงทำอะไรได้บ้างนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอ ตักเตือนนะตักเตือนเพื่อนๆนะครับที่จะยิงปืนนอกสนามนะครับ ในการทดสอบอาวุธปืนนะครับก็เป็นเรื่องที่ ไม่ดีนะครับผิดกฎหมายนะครับเป็นเรื่องที่อันตรายมากด้วยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆถ้าเกิดมีคอมเมนต์ดีๆนะครับมีประโยชน์ต่อผมต่อสมาชิกนะครับก็ได้โปรดคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับและผมก็จะขอบคุณอย่างสูงยิ่งเลยนะฮะ ขอบคุณมากครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ